สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาแก้วิกฤตนะคะ ท้องก่อนวัยด้วยการคุมกำเนิดนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะมาทราบความหมายของการคุมกำเนิดก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะ การคุมกำเนิดนะคะคือเทคนิคและก็วิธีการที่ใช้ในการป้องกันการปฏิสนธิหรือขัดขวางการตั้งครรภ์นั่นเอง วิธีการคุมกำเนิดนะคะที่วัยรุ่นสามารถใช้เองได้ โดยวัยรุ่นนะคะสามารถที่จะหาซื้ออุปกรณ์คุมกำเนิดเหล่านี้นะคะได้จากร้านขายยาหรือขอรับบริการที่คลินิกเอกชนหรือโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนบางแห่ง วันนี้นะคะจะมาแนะนำชนิดแรกเลยนะคะยาคุมกำเนิดชนิดแผง เป็นวิธีคุมกำเนิดนะคะที่มีประสิทธิภาพถ้ากินอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอปัจจุบันนะคะมีสองแบบคือชนิด ยี่สิบแปด เม็ดและ ยี่สิบเอ็ด เม็ด ยาคุมชนิด ยี่สิบแปด เม็ดนะคะจะมีวิตามินเพิ่มขึ้นมา เจ็ด เม็ดเพื่อให้ผู้หญิงกินยาได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่ลืมซึ่งผลในการคุมกำเนิดนะคะไม่แตกต่างกันข้อสำคัญเลยนะคะ ต้องรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ เอ๊ะเคล็ดลับการลืมก็คือนะคะควรกินในเวลาเดียวกันทุกวัน ยาคุมกำเนิดชนิดแผงนะคะการกินยาคุมแผงแรกเลยนะคะทั้ง ยี่สิบแปด เม็ดและ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะให้กินยาเม็ดแรกภายใน ห้า วันแรกของการมีประจำเดือนและหลังจากนั้นนะคะให้กินติดต่อกันทุกวันวันละหนึ่งเม็ดจนหมดแผงนั่นเอง การกินยาคุมแผงต่อไปนะคะถ้าเป็นยาคุมชนิด ยี่สิบแปด เม็ดนะคะสามารถเริ่มกินแผงใหม่ได้เลย ถ้าเป็นยาคุมชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดต้องเว้นไป เจ็ด วันนะคะเพื่อให้ประจำเดือนมาแล้วค่อยเริ่มกินแผงใหม่ ถ้าลืมกินยาล่ะคะจะมีวิธีการแก้ปัญหาข้อนี้อย่างไรนะคะลืมกินยาหนึ่งวันนะคะให้รีบกินยาทันทีที่นึกได้นะคะลืมกินยาสองวันนะคะให้รีบกินยาสองเม็ดทันทีที่นึกได้ และให้กินอีกสองเม็ดในวันต่อไปแต่ระหว่างนี้นะคะให้ใช้ถุงยางอนามัยไปด้วยจนกว่าจะเริ่มยาแผงใหม่ ลืมกินยามากกว่าสองวันนะคะให้เลิกกินยาแผงนั้นไปได้เลยนะคะระหว่างนี้นะคะเช่นกันเลยให้ใช้ถุงยางอนามัยแล้วเริ่มยาแผงใหม่ในรอบประจำเดือนต่อไปนะคะเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็นการคุมกำเนิดแบบไหนนะคะก็มาติดตามกันต่อไปนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ